สีแบบงามๆ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง สีคือช็อกโกแลต แต่ว่ารสชาติบ่คือ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆ เนาะจ้ะ ของกินโบราณบ้านเรา ส้มไข่ปลากับส้มขี้ปลาค่ะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดสิเอิ้นหม่ำไข่ปลา หรือว่าหม่ำขี้ปลาก็ได้ นี่ สูตรแท้ๆ จากอุบลราชธานีเด้อค่ะ หนึ่งกระปุก 160 บาท ส่งฟรี โอนไม่มีปลายทางนะคะ กระปุกหนึ่งก็ประมาณ 250 กรัมถึง 280 กรัมค่ะพี่น้อง แข็งๆ แบบนี้ก็คือเป็นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแล้ว ถ้าเป็นแหนมก็คือเปรี้ยวนะคะ กระปุกหนึ่งก็กินได้หลายเทื่อเด้อค่ะ แล้วก็ส้มขี้ปลา อันนี้หมวยมักๆ เด้อค่ะพี่น้อง สูตรอุบลราชธานีแท้ๆ เลย เพิ่นจะใส่บักนัดนำค่ะพี่น้อง นี่ สีแบบงามๆ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง กับอันนี้ ปลายอนปิ้ง ปิ้งปลายอน หรือว่าปลาสังกะวาดเนาะจ้ะ เอาไว้ใส่พี่น้อง นี่ เอาไว้นี่ เอา ปิ้งมาฮ้อนๆ เลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง หอมคักจ้ะ อันนี้ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่ พริกหวานสเปน เอาตะไคร้ใส่ แซ่บ กระเทียม อันนี้จะออกเปรี้ยวนัวเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มีความมันๆ นิดนึง บ่เหม็นบ่คาวค่ะพี่น้อง สะอาดมี อย. <coughs> เป็นอาหารบ้านๆ ก็จริงค่ะพี่น้อง สะอาดมี อย. พร้อม โตส้มไข่ปลานี่จะออกเปรี้ยวๆ นัวๆ ส้มขี้ปลาจะออกเปรี้ยวๆ นัวๆ มันๆ ผู้ใดบ่กินดิบกะ ส้มไข่ปลาก็เอาไปหมกเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปหมก เอาไปทอดใส่ไข่ กินกับลูกโดดกับอันกระเทียม ของคู่กันค่ะพี่น้อง ลูกโดดก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แซ่บ ใส่ตะไคร้หลายๆ แบบนี้ เพิ่มความหอม คุยให้ถึงตะไคร้นำ มาเด้อค่ะพี่น้อง ไผกินเมนูนี้เป็น มาแซ่บๆ นำกัน แนวกินบ้านๆ ปิ้งปลายอนกะหอมมัน มักๆ เลยค่ะพี่น้อง ปลายอน พริกหวานสเปน สีคือช็อกโกแลต แต่ว่ารสชาติบ่คือเด้อค่ะพี่น้อง เขาจะออกเผ็ดนิดๆ กรอบหวาน แล้วก็มีกลิ่นพริกอ่อนๆ แข็งดีแฮง ผู้ใดได้ไปกะถ้าให้เพิ่นแข็งๆ แบบนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ายังเป็นน้ำอยู่แสดงว่าบ่ทันเป็นเด้อค่ะ มันแซ่บ ใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง เมนูข้าวเบิดติ๊บ บางคนบ่เคยกินอันนี้กะถามมาเนาะค่ะว่า สุกหรือดิบ อันนี้หมวยกินนี่คือดิบเด้อค่ะพี่น้อง เป็นของหมักดองนะคะ ฟีลเดียวกันกับแหนมล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดจากพุงปลาไส้ปลา ตัวนี้เฮ็ดจากไข่ปลาค่ะพี่น้อง ไข่ปลาตะเพียน ไผบ่กิน เอาไปทอดใส่ไข่ เอาไปหมก ไผบ่กินดิบ ปลาอันนี้มันๆ คล้ายๆ ปลาเนื้ออ่อนค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมวยว่าแซ่บกว่าปลายอน แซ่บเวอร์ ของแซ่บมันขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ว่าบ่แซ่บ อีกจักคำ แซ่บ หม่ำไข่ปลา อร่อยมาก กระเทียม ลูกโดด ส้มไข่ปลา ส้มขี้ปลา ถ้าใครสนใจกะตืดๆ มาได้ เอา สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า